กิโลพี่ลงไป เท่าไหร่
สามสิบกว่าโล
ได้อยู่เหรอ
ไปมาขาม
จากจากสอยดาวนี่นะ ไม่ใช่
สามสิบสี่สิบโลเนี่ยนะ
ไม่ใช่หกสิบโลเหรอ
มันออกจากโล
นี่ค่ะน่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบหกสิบโลประมาณนี้แหละค่ะ ลำแปงก็นะคะ เดี๋ยวดูก่อนกิโลพี่ลงไป เท่าไหร่
สามสิบกว่าโล
ได้อยู่เหรอ
ไปมาขาม
จากจากสอยดาวนี่นะ ไม่ใช่
สามสิบสี่สิบโลเนี่ยนะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะไปกันเลยจ้า จันทบุรีอยู่ข้างหน้านะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะน่าจะประมาณเหลืออีก สวนลำไยค่ะข้างทางก็ เป็นสวนลำไยหมดนะคะสวยงามมากเลยค่ะ แปงก็จะกำลังจะเดินทางต่อนะคะก็คือ ปลายทางค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันแรกกับการทำงานค่ะยังไม่ถึงจันเลยนะคะเมื่อกี้ก็ ต้องเข้าสอยดาวทำงานให้ลูกค้ามากเลยค่ะ ขายดีมาก
มันโอนเออสว่าง
ทำแล้วเอามาแล้ว ทำแล้วมากเลยค่ะ ขายดีมาก
มันโอนเออสว่าง
ทำแล้วเอามาแล้ว ทำแล้วเรียบร้อยเราก็จะไปจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะไปกันเลยจ้า จันทบุรีอยู่ข้างหน้านะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะน่าจะประมาณเหลืออีกมากเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะค่ำแล้วนะคะปรับแสงให้นิดนึงนะคะ นะคะอันนี้ก็คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ งามมากเลยนะคะอันนี้อยู่สอยดาวนะคะ ทำงานเพิ่ง สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะค่ำแล้วนะคะปรับแสงให้นิดนึงนะคะ นะคะอันนี้ก็เรียบร้อยเราก็จะไปจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะไปกันเลยจ้า จันทบุรีอยู่ข้างหน้านะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะน่าจะประมาณเหลืออีกภูเขาจังหวัดจันทบุรีนะคะกำลังจะเดินทางไปจันทร์ค่ะตอนนี้คำแปงก็อยู่สอยดาวอยู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะรอบค่ำนะคะ เอาบรรยากาศเพื่อจะไปจันทบุรีกันค่ะ เดินทางต่อนะคะไปจันทบุรีค่ะตอนนี้ก็ จะเข้า ออกจากสอยดาวก็จะเป็นน้ำมากเลยนะคะอันนี้อยู่สอยดาวนะคะ ทำงานเพิ่ง หกสิบกิโลนะคะจากนี่ไปหาจันทบุรีค่ะ
เราเป็นมะขามไหม
ขอบคุณในการรับชมนะคะอย่าพูดมากคุณขับรถพูดมากเกินไปนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะคำแล้วกับบรรยากาศรอบค่ำนะคะ สวยงามมากเลยจ้า นี่ค่ะกำลังจะ ถึงถนนใหญ่นะคะกิโลพี่ทองใบ เหลืออีกเท่าไหร่
สามสิบกว่าโล
ได้อยู่เหรอ
ไปมะขาม
จากจากสอยดาวนี่นะ
สามสามสิบสี่สิบโลนี่แหละ
ไม่ใช่ งามมากเลยนะคะอันนี้อยู่สอยดาวนะคะ ทำงานพึ่งโป่งน้ำร้อนถึงโป่งน้ำร้อนถึงจะถึง จันทบุรีนะคะ สวนลำไยค่ะข้างทางก็ เป็นสวนลำไยหมดนะคะสวยงามมากเลยค่ะ แปลงก็จะกำลังจะเดินทางต่อนะคะก็คือ ปลายทางค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะวันแรกกับการทำงานค่ะยังไม่ถึงจันเลยนะคะเมื่อกี้ก็ ต้องเข้าสอยดาวทำงานให้ลูกค้าไปกันค่ะปลายทางจันทบุรีค่ำแล้วจ้า ดูค่ะบรรยากาศรอบเย็นมาฝากเพื่อนๆนะคะสวยมามากค่ะเห็นไหมค่ะ อันนี้ก็มากเลยค่ะ นี่ค่ะ อากาศดีมาก
พันโอนเออสะพานมัน
ทำแล้วเอามาแล้ว ทำแล้วเสร็จค่ะเราก็จะเดินทางกลับจันทบุรีกันนะคะยังไม่ถึงจันทร์เลยค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศข้างทางสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ข้างทางนี้ก็จะเป็นสวนโป่งน้ำร้อนถึงโป่งน้ำร้อนถึงจะถึง จันทบุรีนะคะ จันทบุรีค่ะเอา บรรยากาศสวยๆนะคะเห็นไหมคะ ภูเขาสวยงามคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จันทบุรีค่ะเอา บรรยากาศสวยๆนะคะเห็นไหมคะ ภูเขาสวยงามหกสิบกิโลนะคะจากนี่ไปหาจันทบุรีค่ะ
เราไปมะขามไหม
ขอบคุณในการรับชมนะคะอย่าพูดมากคนขับรถพูดมากเกินไปนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่โป่งน้ำร้อนถึงโป่งน้ำร้อนถึงจะถึง จันทบุรีนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะไปกันเลยจ้า จันทบุรีอยู่ข้างหน้านะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะน่าจะประมาณเหลืออีกคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ปลายทางค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะวันแรกกับการทำงานค่ะยังไม่ถึงจันเลยนะคะเมื่อกี้ก็ ต้องเข้าสอยดาวทำงานให้ลูกค้าค่ะกำแพงกับบรรยากาศรอบค่ำนะคะ สวยงามมากเลยจ้า นี่ค่ะกำลังจะ ถึงถนนใหญ่นะคะหกสิบกิโลนะคะจากนี่ไปหาจันทบุรีค่ะ
เราไปมะขามไหม
ขอบคุณในการรับชมนะคะอย่าพูดมากคนขับรถพูดมากเกินไปนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะไปกันเลยจ้า จันทบุรีอยู่ข้างหน้านะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะน่าจะประมาณเหลืออีกโป่งน้ำร้อนถึงโป่งน้ำร้อนถึงจะถึง จันทบุรีนะคะ สวนลำไยค่ะข้างทางก็ เป็นสวนลำไยหมดนะคะสวยงามมากเลยค่ะ แปลงก็จะกำลังจะเดินทางต่อนะคะก็คือ หกสิบกิโลนะคะจากนี่ไปหาจันทบุรีค่ะ
เราไปมะขามไหม
ขอบคุณในการรับชมนะคะอย่าพูดมากคนขับรถพูดมากเกินไปนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เรียบร้อยเราก็จะไปจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะไปกันเลยจ้า จันทบุรีอยู่ข้างหน้านะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะน่าจะประมาณเหลืออีกเรียบร้อยเราก็จะไปจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะไปกันเลยจ้า จันทบุรีอยู่ข้างหน้านะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะน่าจะประมาณเหลืออีก ปลายทางค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันแรกกับการทำงานค่ะยังไม่ถึงจันเลยนะคะเมื่อกี้ก็ ต้องเข้าสอยดาวทำงานให้ลูกค้าลำไยนะคะ อยู่ที่สอยดาวแล้วก็โป่งน้ำร้อนส่วนมากนิยมปลูกต้นลำไยนะคะ โอ้สวยสวยค่ะเห็นไหมคะ ค่ะคำแป้วกับบรรยากาศรอบค่ำนะคะ สวยงามมากเลยจ้า นี่ค่ะกำลังจะ ถึงถนนใหญ่นะคะไปกันค่ะปลายทางจันทบุรีค่ำแล้วจ้า ดูค่ะบรรยากาศรอบเย็นมาฝากเพื่อนๆนะคะสวยมามากค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ไปกันค่ะปลายทางจันทบุรีค่ำแล้วจ้า ดูค่ะบรรยากาศรอบเย็นมาฝากเพื่อนๆนะคะสวยมามากค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็โป่งน้ำร้อนถึงโป่งน้ำร้อนถึงจะถึง จันทบุรีนะคะ ลำไยนะคะ อยู่ที่สอยดาวแล้วก็โป่งน้ำร้อนส่วนมากนิยมปลูกต้นลำไยนะคะ โอ้สวยสวยค่ะเห็นไหมคะอากาศ ข้างทางมาฝากเพื่อนๆนะคะทิวทัศน์สวยมากค่ะ จ้างามค่ะเราเดินทางต่อไปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า ใช่หกสิบโลเหรอ
มันออกจากรถ
นี่ค่ะน่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบหกสิบโลประมาณนี้แหละค่ะ ลำแปงก็นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเสร็จค่ะเราก็จะเดินทางกลับจันทบุรีกันนะคะยังไม่ถึงจันทร์เลยค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศข้างทางสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ข้างทางนี้ก็จะเป็นสวนงามมากเลยนะคะอันนี้อยู่สอยดาวนะคะ ทำงานพึ่งภูเขาจังหวัดจันทบุรีนะคะกำลังจะเดินทางไปจันทร์ค่ะตอนนี้คำแปงก็อยู่สอยดาวอยู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะรอบค่ำนะคะ เอาบรรยากาศ สวนลำไยค่ะข้างทางก็ เป็นสวนลำไยหมดนะคะสวยงามมากเลยค่ะ คำแปงก็จะกำลังจะเดินทางต่อนะคะก็คือโป่งน้ำร้อนถึงโป่งน้ำร้อนถึงจะถึง จันทบุรีนะคะ ภูเขาจังหวัดจันทบุรีนะคะกำลังจะเดินทางไปจันทร์ค่ะตอนนี้คำแปงก็อยู่สอยดาวอยู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะรอบค่ำนะคะ เอาบรรยากาศจันทบุรีค่ะเอา บรรยากาศสวยๆนะคะเห็นไหมคะ ภูเขาสวยงามไปกันค่ะปลายทางจันทบุรีค่ำแล้วจ้า ดูค่ะบรรยากาศรอบเย็นมาฝากเพื่อนๆนะคะสวยมามากค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็งามมากเลยนะคะอันนี้อยู่สอยดาวนะคะ ทำงานเพิ่งมากเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะค่ำแล้วนะคะปรับแสงให้นิดนึงนะคะ นะคะอันนี้ก็ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะค่ำแล้วนะคะปรับแสงให้นิดนึงนะคะ นะคะอันนี้ก็งามมากเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า โป่งน้ำร้อนถึงโป่งน้ำร้อนถึงจะถึง จันทบุรีนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะค่ำแล้วนะคะปรับแสงให้นิดนึงนะคะ นะคะอันนี้ก็คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ลำไยนะคะ อยู่ที่สอยดาวแล้วก็โป่งน้ำร้อนส่วนมากนิยมปลูกต้นลำไยนะคะ โอ้สวย